ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรครับ
โถ่เว้ย หมาเฝ้าประตูฉันตับ ทำไมฉันต้องตอบแกด้วย
คุณเป็นพนักงานที่นี่หรือเปล่าครับ ถ้าไม่ใช่ กรุณาแลกบัตรด้วยนะครับ
ฉันไม่ใช่พนักงานที่นี่ แต่ฉันจะเข้าไปมีอะไรไหม
ไม่ได้นะครับ
อุ๊ย อะไรของแกเนี่ย
ถ้าคุณไม่ใช่พนักงานที่นี่ กรุณาแลกบัตรด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่แลกบัตร ผมให้คุณเข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎของบริษัทครับ
แกคงเป็นพนักงานใหม่สินะ ดูดูแล้วเนี่ย เสื้อแกก็ยังใหม่อยู่เลย ความจริงเนี่ยแกควรจะขอบคุณฉันด้วยซ้ำที่ฉันวีนใส่คนเก่าจนมันโดนไล่ออกแกถึงได้มาทำงานที่นี่ไง
ไม่ว่าใครที่มาเป็นยามในบริษัทนี้ ก็ต้องทำตามกฎทุกคนนะครับ
แกนี่ก็ซื่อเนาะ ซื่อบื้อ ฉันจะบอกแกให้เอาบุญแล้วกันนะ แม่ฉัน เขาชื่อคุณสุภาพรดรุณพันธ์
ผมไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จัก อ๋อพนักงานเฝ้าแต่ประตูแบบแกไม่รู้จัก มันก็ไม่ผิดหรอกเนาะ
ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผมรู้จักแต่ชื่อท่านประธานครับ ชื่อที่คุณพูดมา ผมไม่รู้จักครับ
แกรอก่อนเถอะ
ฮัลโหลนุ้ยว่าไงลูก
คุณแม่คะหมาเฝ้าประตูหน้าออฟฟิศคุณแม่มันกันหนูไม่ให้หนูเข้าไปค่ะคุณแม่
ฮะ มันไม่ให้ลูกเข้ามาหาแม่
ใช่ค่ะคุณแม่ แกเจอดีแน่
แล้วลูกได้แจ้งชื่อแม่ให้มันรู้หรือเปล่ามันจะได้รู้ว่าลูกเป็นใคร
หนูบอกมันไปแล้วค่ะคุณแม่มันบอกว่ามันไม่รู้จัก มันจะจำแต่ชื่อท่านประธานชื่อคนอื่นมันจะไม่จำ
ฮะ มันไม่รู้จักแม่ ได้ เดี๋ยวมันได้รู้จักแน่ๆ
ดีค่ะคุณแม่รีบๆออกมาเลยนะคะมันจะได้รู้บ้างว่าคุณแม่เนี่ยเป็นใคร สวัสดีค่ะคุณแม่ แกได้เซ็นใบลาออกแน่
ไหนใครหน้าไหนมันไม่ให้ลูกฉันเข้าไป
คุณเป็นใครครับ มีเสียอะไรมาตบผม
มีสิทธิ์อะไรงั้นเหรอ แกยังไม่รู้อีกว่าแม่ฉันเนี่ยเป็นใคร
ช่างมันเถอะลูก มันไม่มีบุญได้รู้จักแม่หรอก เพราะมันคนละระดับกัน
ผมเป็นรปภ ผมแค่ทำตามหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด ตามความสามารถของผมเอง
แค่นั่งเฝ้าประตูหายใจไปวันๆเนี่ยนะ เนี่ย ฉันขออธิบายหน้าที่การงานของแกสักหน่อยนะ ว่าหน้าที่การงานของแกเนี่ย มันไม่ได้สำคัญอะไรเลย ไม่มีใครสนใจความสามารถของแกที่มันต่ำเตี้ยเรียดินหรอกนะ ฉันจะบอกให้ ไปดีกว่าลูก ไปเขียนใบสมัครงาน เดี๋ยวแม่แต่งตั้งให้เป็นฝ่ายบัญชี
ค่ะคุณแม่
ส่วนแก ถ้าฉันได้แต่งตั้งเป็นพนักงานใหม่เมื่อไหร่ แกโดนเตะทิ้งแน่ ไปดีกว่าลูกเข้าไปห้องแม่ดีกว่า
ค่ะคุณแม่
ดีไป
สวัสดีครับ ติดต่อเรื่องอะไรครับ
ฉันมาติดต่อคุณเชอ เข้าไปได้เลยไหม
ไหนๆก็โดนไล่ออกแล้ว ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วกัน ต้องขอโทษด้วยนะครับ กรุณาแลกบัตรด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ท่านประธาน
ฉันรู้แล้วล่ะว่าคุณโดนอะไรบ้าง วันนี้คุณกลับไปพักผ่อนก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับมาทำงาน
ถ้าผมกลับไป แล้วใครจะทำหน้าที่แทนผมล่ะครับ
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันขอเคลียร์บริษัทให้มันสะอาดซะก่อน
ครับท่านประธาน
นี่แกมาแทนไอ้รปภคนเก่าเหรอ
ใช่ค่ะ
แย่จัง ทำไมบริษัทนี้ จ้างแต่คนขี้เหร่เข้ามาทำงาน
ไม่ทราบว่าคุณมาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีของบริษัทนี้
อ๋อ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ ฉันจะได้ลงเวลาให้
นี่ ไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอ ฉันบอกว่าฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชียังจะมาถามชื่อฉันอีก ฉันชื่อนลินิพา
ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ ทำไมชื่อนี้ไม่เคยมีประวัติบันทึกเข้าออกของบริษัทเลยคะ
ฉันเพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นวันแรก ฝ่ายบุคคลน่าจะยังไม่ได้เอารายชื่อฉันเข้า คอยดูเถอะเดี๋ยวฉันจะเข้าไปไล่มันออกเอง
เออไม่ได้นะคะ คุณไม่มีชื่อในบริษัท ถือว่าเป็นคนนอก กรุณาแลกบัตรด้วยค่ะ
อุ๊ย ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำๆซากๆด้วยเนี่ย แกอยากลองดีกับฉันนักใช่ไหม เออเออเออก็ได้ ไม่มี ไม่ได้เอาบัตรมา แม่ฉันชื่อคุณสุภาพร หรือว่าคุณเชอร์ เป็นผู้จัดการของบริษัทนี้
เป็นผู้จัดการที่นี่
ทีนี้ฉันเข้าไปได้หรือยังล่ะ
ยังค่ะ คุณรอที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันโทรตามคุณเชอมาให้
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันโทรเอง ฮัลโหลค่ะคุณแม่คะ อียามหน้าประตูเนี่ยมันไม่ยอมให้หนูเข้าไปอีกแล้วค่ะคุณแม่คุณแม่รีบออกมาจัดการมันด่วนเลยนะคะคุณแม่ ค่ะ เจอเลย
ไหนไหนใครหน้าไหนเข้ามากระตุกหนวดเสืออีก
สวัสดีค่ะ คุณเชอ ผู้จัดการใหญ่ที่สุดในบริษัท ใช้อำนาจข่มขี่ลูกน้องในบริษัท คุณคิดว่าทำแบบเนี้ย มันถูกต้องแล้วเหรอ
คุณไมค์คะ ฉันขอโทษนะคะฉันผิดไปแล้ว
คุณแม่คะ ทำไมคุณแม่ต้องยกมือไหว้รปภแบบมันด้วยคะ
คือ เขาไม่ใช่รปภอย่างที่ลูกพูด
ถ้ามันไม่ใช่รปภ แล้วมันเป็นใครอะคะ
เขา เขาคือคุณไมค์ประธานบริษัท
ท่านประธาน
ใช่ ฉันเนี่ยแหละ ประธานบริษัท
เอ่อ คุณไมค์ครับ มีคนรายงานมาว่า สาขาที่เชียงใหม่ของเรา ผู้จัดการบริษัทวางอำนาจข่มขี่พนักงาน มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับ เที่ยวไล่พนักงานคนอื่นออกไปทั่ว ล่าสุดรปภที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ก็โดนไล่ออกไปอีกคนนึงแล้วครับ เรื่องนี้
คุณเชอทำพฤติกรรมแบบนี้จริงด้วยเหรอเนี่ย ฉันเข้าใจละ เดี๋ยวเรื่องเนี้ยฉันจัดการเอง อ๋อ คุณตะวัน คุณช่วยจองตั๋วไฟล์บินให้ฉันด่วนเลยนะ
ครับคุณไมค์
ถ้าฉันไม่ลงมาตรวจด้วยตัวเอง ฉันก็คงไม่รู้อะไรแบบนี้สินะ คุณเชอ คุณนุ้ย วันนี้พวกคุณสองคนได้ทำผิดกฎร้ายแรง ถ้าฉันให้พวกคุณสองคนทำงานที่นี่ต่อ บริษัทของฉันต้องล่มจมแน่ๆ ฉันจำเป็นต้องให้พวกคุณสองคน พ้นสภาพการเป็นพนักงานของบริษัทฉัน เก็บข้าวของ แล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันด้วย เชิญค่ะ